อยากจะเอาหัวใจไป
แก้วนึงค่ะ
เออครับ
นี่คุณ ทำไมเมื่อกี้คุณต้องไปหลอกคนอื่นด้วยว่าฉันเป็นแฟนคุณฉันน่ะเสียหายนะ
โอ้โหนี่ผมบอกคนอื่นที่ไหน ผมบอกในโรดคนเดียวต่างหากแล้วที่ผมบอกเนี่ยนะบอกเพื่อให้ผมเนี่ยเข้างานนี้ได้ ผมคงไม่ประจานตัวเองด้วยการบอกว่าผมเป็นแฟนกับคุณหรอก
นี่คุณ อ๋อใช่สิการมีแฟนเป็นผู้หญิงเนี่ยมันเสียหายกับคุณนี่ใช่ไหม งั้นทีหน้าทีหลังนะคะคุณก็ชวนแฟนหนุ่มของคุณมาออกงานด้วยสิ แต่ที่พูดไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรหรอกนะคะเดี๋ยวนี้คนในสังคมเขายอมรับแล้ว คุณพลเองอ่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องแอ๊บแมนหลอกใครหรอกนะคะ
นี่คุณ ผมไม่ได้แอ๊บแมนนะแล้วผมก็ยอมรับในสิ่งที่ผมเป็นได้แต่ระหว่างผม ใครโทรมาตอนนี้วะเนี่ย
แฟนโทรมาใช่ไหมคะ งั้นฉันไม่รบกวนหรอกค่ะเชิญคุยตามสบายนะ
เฮ้ย คุณไทยรัฐ โอ้ยอะไรวะเนี่ย
<laughs> เตรียมครับ ฮ่า คืนนี้เนี่ยถือเป็นคืนที่พิเศษจริงๆเลยนะครับ และในค่ำคืนที่พิเศษแบบนี้เนี่ย ผมก็มีเพลงพิเศษมามอบให้กับคุณภัสสรด้วย คือว่าผมเป็นคนชอบร้องเพลงนะครับ แล้วพอผมขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีแล้วเนี่ย คุณภัสสรช่วยส่งกำลังใจให้ผมด้วย
อย่าหวังอะไรมากเลย บางที คุณร้องเพลงเสร็จลงมา ผมอาจจะพาคุณนภัสสรกลับไปแล้วก็ได้
ลมเชี่ยว
ก็เล่นทำตัวเด่นซะขนาดนี้ จะให้ผมไว้ใจความปลอดภัยของคุณได้ยังไง
แต่ฉันไม่ได้มีอันตรายอะไรซะหน่อย คุณโรจน์คะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ฉันไม่หนีกลับก่อนแน่นอนค่ะ ฉันจะเป็นกำลังใจให้คุณ เวลาคุณร้องเพลงอยู่ใกล้ๆนี้นะคะ
ว้าว <laughs> ขอบคุณนะครับคุณนภัสสร การที่มีคุณมาร่วมในค่ำคืนนี้เนี่ย ถือเป็นสิ่งพิเศษสำหรับผมจริงๆ
ฉันก็ต้องขอบคุณแทนพัดด้วยเหมือนกันค่ะ
<laughs>
คุณโรจน์ครับ มีแขกผู้ใหญ่มาครับ
บอกเขาเดี๋ยวฉันตามไปพบ
ครับ
เดี๋ยวผมขอตัวสักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะกลับมา
ค่ะ
ท่าทางคุณจะมีความสุขมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ฉันมีความสุข มาก
แม้นึกว่าใคร ที่แท้ก็คุณอายุธนี่เอง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับช่วงนี้
เรื่อยๆครับ สุขสันต์วันเกิดครับ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณคุณอายุธมากนะครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมงานวันเกิดของผม
ยังไงก็ต้องมาอยู่แล้ว ผู้การบัญชาอยู่ไหนล่ะครับ ผมมองหาท่านทั่วงานไม่เจอ
พอดีว่าคุณน้าบัญชาเนี่ย ติดราชการครับ ก็เลยไม่สามารถมาร่วมงานได้
แล้วกัน ผมมีธุระสำคัญจะคุยกับท่านอยู่พอดี
เฮ้ยเชี่ยวเชี่ยว เชี่ยวแกไปไหนวะนี่แกเป็นอะไรของแกวะเนี่ย
คุณน้ำเชี่ยวคงอยากจะยืนมากกว่านะคะคุณพล เพราะกลัวจะรักษาความปลอดภัยฉันได้ไม่เต็มที่
สำหรับนายจ้างที่ชอบทำตัวเป็นจุดเด่น ผมก็ต้องระวังเป็นพิเศษหน่อย ไม่อยากต้องบกพร่องต่อหน้าที่
รู้ตัวด้วยเหรอคะว่าใครเป็นนายจ้างใครเป็นลูกจ้าง
รู้ตัวเสมอครับ ว่ารับเงินค่าจ้างจากใคร เลยต้องทนอยู่กับพวกชอบเรียกร้องความสนใจ ทำตัวเป็นจุดเด่นทำให้อยู่ในอันตรายแบบนี้ไงครับ
คุณ
ทำไมครับ
ไม่เอานะพัด นี่คุณน้ำเชี่ยวคะเลิกทะเลาะกันสักทีเถอะค่ะ
คำก็ชอบเรียกร้องความสนใจ สองคำก็ชอบทำตัวเป็นจุดเด่น รู้ไหมคุณน้ำเชี่ยว แค่นี้มันยังน้อยไป ฉันทำอะไรได้มากกว่านั้น
อ๋อคุณนภัสสรครับ คุณนภัสสรทำอะไรครับ นี่คุณทำไมคุณไม่ห้ามเพื่อนคุณน่ะ
ปล่อยเขาไปเถอะ ห้ามยังไงก็ไม่ฟังหรอก
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันเป็นเพื่อนคุณโรจน์ วันนี้ดิฉันจะขอมอบบทเพลงเพลงหนึ่ง ให้กับคุณโรจน์ เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดค่ะ
อย่าโกรธกันเลย ยกโทษให้ฉันที่ทำผิดไป อย่าโทษฉันเลย ฉันเพียงต้องการให้เธอเข้าใจ ช่วยบอกได้ไหมต้องการสิ่งใด ช่วยบอกได้ไหมฉันให้ทุกอย่าง ช่วยบอกได้ไหม ช่วยบอกได้ไหม แต่อย่ามาจิใจมันมากไป มันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเปลี่ยนเป็นเธอเธอจะดีกว่าไหม ฉันว่าเขาเธอแต่เธอจีจะฉันก็ต้องไป แต่อย่ามาจีใจมันมากไป มันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเปลี่ยนเป็นเธอเธอจะดีกว่าไหม ฉันว่าเขาเธอแต่เธอจีจะฉันก็ต้องไป ก็บอกมาเลย เป็นเพียงคำถามเพื่อความเข้าใจ อย่าโทษฉันเลย ฉันเพียงต้องการให้เธอเข้าใจ ช่วยบอกได้ไหมต้องการสิ่งใด ช่วยบอกได้ไหมฉันให้ทุกอย่าง ช่วยบอกได้ไหม ช่วยบอกได้ไหม แต่อย่ามาเจ็บใจมันมากไป มันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเปลี่ยนเป็นเธอเธอจะดีกว่าไหม ฉันว่าเขาเธอแต่เธอจีจะฉันก็ต้องไป แต่อย่ามาเจ็บใจมันมากไป มันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเปลี่ยนเป็นเธอเธอจะดีกว่าไหม ฉันว่าเขาเธอแต่เธอจีจะฉันก็ต้องไป
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เชี่ยว เชี่ยว
แต่อย่ามาจิใจมันมากไป มันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเปลี่ยนเป็นเธอเธอจะดีกว่าไหม ฉันว่าเขาเธอแต่เธอจีเธอฉันก็ต้องไป แต่อย่ามาจิใจมันมากไป มันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเปลี่ยนเป็นเธอเธอจะดีกว่าไหม ฉันว่าเขาเธอแต่เธอจีเธอฉันก็ต้องไป
ผู้หญิงคนนี้